เอาละครับเพื่อนๆ เราจะมาแต่งตัวแข่งกันครับ กับเคซ่าตัวดำๆนะครับ แนวแต่งตัวของเราวันนี้เป็นสไตล์ BARBIE แบบไหนเหมาะกับ BARBIE ครับ ผมว่าน่าจะเป็นแบบนี้ครับ แนวแบบน่ารักน่ารักนี่เหมือนกันเลยครับ เพื่อนๆดูสิแต่งตัวเหมือนกันเลย มาดูกันครับว่า BARBIE ผมเอาเป็นแบบนี้ก็แล้วกันครับ โอ้โห เหมือนกันอีกแล้ว เหมือนกันอีกแล้ว มาดูรองเท้าครับ รองเท้าสไตล์ BARBIE เป็นแบบไหนดี นี่นี่เอาเป็นแบบนี้ เฮ้ย เหมือนกันอีกแล้วครับเพื่อนๆ โอ้โห แสดงว่าใจนี่ตรงกันเลยนะครับ มาดูชิ้นสุดท้ายเนี่ยสไตล์ BARBIE จะเป็นยังไง นี่ผมเอาเป็นแบบนี้แล้วกัน เอาละครับ ทีนี้นะครับมีผู้แพ้ผู้ชนะแน่นอนครับ เพราะว่าการแต่งตัวไม่เหมือนกัน 100% โอ้โห19 5ได้อย่างเยอะ แล้วเราล่ะ ครับวัดกันที่ชิ้นสุดท้ายเราไล่10 10 10ครับ เราชนะครับในวันนี้ เย้ นี่ครับ แล้วก็ทำการ กระเด้งไปหนึ่งทีครับ ว่าฉันเป็นผู้ชนะ